สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ครูชิตจะพามาดูที่มาของสมการ g เท่ากับ gm ส่วน r กำลังสองนะครับ ในส่วนนี้นะครับ มันก็คือสมการที่ใช้หา ค่าความเร่งโน้มถ่วงหรือสนามโน้มถ่วง ที่บริเวณผิวของดวงดาวนั่นเอง ทีนี้ครูเริ่มจากถ้าสมมติว่ามี ดาวดวงหนึ่งนะครับ ซึ่งให้ดาวดวงนี้ มีลักษณะเป็นทรงกลมแล้วกันนะครับแล้วก็มีรัศมีเป็น R ใหญ่ค่าหนึ่งแล้วก็มีมวลเป็น m ใหญ่นะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาความเร่งโน้มถ่วงที่บริเวณใดนะครับ ให้เราจินตนาการนะครับว่า ลองเอามวลก้อนหนึ่งนะครับ อาจจะมีมวลเป็น m เล็กนะครับ แล้วก็มีรัศมีเล็กมากๆนะครับในที่นี้ คุณจะให้เป็น x แล้วกันนะครับ ภายใต้เงื่อนไขที่ว่านะครับ ไอ้เจ้า ระยะ r ใหญ่นี้ มากกว่า x มากๆนะครับ คือรัศมีของ ดาวดวงนี้นะครับมากกว่าวัตถุก้อนนี้มากๆนะครับ นี่คือเงื่อนไขแรกที่เซตให้ก่อนนะครับ ทีนี้ถ้าเราต้องการหาว่านะครับ ค่าความเร่งโน้มถ่วงที่ผิวของดวงดาวเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองจำลองนะครับว่าเราเอาวัตถุก้อนนั้นนะครับ มาวางบริเวณที่ผิวดูนะครับ ทีนี้เมื่อวางที่ผิวนะครับแน่นอนว่า ตามกฎข้อที่3ของนิวตันนะครับ มันก็จะเกิด แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับ ของทั้งสองก้อนนี้นะครับหมายความว่า มวล m ใหญ่ก็จะออกแรงดูด m เล็กนะครับ m เล็กก็จะออกแรงดูด m ใหญ่ ในขณะที่เท่ากันแต่ที่ทางตรงกันข้ามนะครับ แต่ทีนี้นะครับ ถ้าเรามาพิจารณาสมการนะครับ ก็แน่นอนนะครับว่ามันก็จะเกิดแรงนะครับ ซึ่งขนาดของแรงดึงดูดนั้นนะครับหมายความว่าแรงที่ m ใหญ่ดูด m เล็กนั้นนะครับ จริงๆแล้วนะครับมันก็คือน้ำหนัก ของไอ้เจ้า m เล็กนั่นเองนะครับ ซึ่งน้ำหนักก็เขียนในสมการ เป็น mg แล้วกัน อันนี้เราจะพิสูจน์แบบฉบับมัธยมนะครับอาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดมากนักนะ ทีนี้ถ้าเรามาตั้งสมการนะครับจาก กฎของนิวตันนะครับกฎแรงดึงดูดระหว่างมวลของนิวตันก็จะตั้งสมการได้นะครับว่า F นะครับเท่ากับ G m เล็ก m ใหญ่ ส่วนด้วย r กำลังสองนะครับ ในส่วนของ r ตัวนี้นะครับมันก็คือระยะที่วัดจากจุดศูนย์กลางมวล m ใหญ่ไปยังจุดศูนย์กลางมวลของ m เล็ก แต่เนื่องจากในที่นี้นะครับเราเซตให้ว่า r ใหญ่มากกว่า r เล็กมากๆนะครับฉะนั้นในกรณีนี้เราจะถือนะครับว่า ระยะ r เล็กตัวนี้ก็จะประมาณเท่ากับ r ใหญ่นั่นเอง ฉะนั้นนะครับเดี๋ยวครูจะ แทนค่าเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นเดี๋ยวเขียนเงื่อนไขไว้ด้านข้างก่อนนะครับว่า ไอ้เจ้า r เล็กตัวนี้จะต้องเท่ากับ r ใหญ่บวกกับ x นะครับ แต่เนื่องจากภายใต้เงื่อนไขนี้นะครับ r ใหญ่มากกว่า x มากๆก็จะได้ว่า r ประมาณ r เล็กนะครับประมาณ r ใหญ่ เสร็จแล้วนะครับเรา ลองแทนค่าเข้าไปนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราจะต้องแทนไอ้เจ้า f ตัวนี้นะครับจริงๆ f ตัวนี้นะครับ ขนาดของ แรงดึงดูดระหว่างมวลนะครับก็จะเท่ากับน้ำหนักนั่นเองนะครับน้ำหนักของ มวล m ใหญ่ดูด m เล็กนะครับก็จะเป็น mg นะครับอันนี้ถ้าเราต้องการหาค่า g นะครับ เราจะต้องแทนเป็น น้ำหนักของไอ้เจ้ามวล m เล็กนะครับ อันนี้คือ g ที่ผิวดาวดวงใหญ่นะครับ ก็จะเท่ากับนะครับ g m เล็ก m ใหญ่ ส่วนด้วย r กำลังสองนะครับเสร็จแล้ว m เล็กก็ตัด m เล็กไป เพราะเราจะได้ค่า g ออกมานะครับนี่คือ g ที่ผิวนะครับจะมีค่าเท่ากับ gm ส่วน r กำลังสองนะครับ อาจจะสงสัยนะครับว่าทำไม ฝั่งนี้เป็นเวกเตอร์ฝั่งนี้เป็นสเกลาร์นะครับจริงๆแล้วฝั่งนี้ก็จะถูก คูณด้วยเวกเตอร์1หน่วยเข้าไปนะครับอันนี้เดี๋ยวละไว้ในฐานที่ เข้าใจก่อนนะครับ ว่า g ตัวนี้ก็คือปริมาณเวกเตอร์ อันนี้ก็คือที่มาของสมการ g เท่ากับ gm ส่วน r กำลังสองนะครับ เพิ่มเติมนิดนึงนะครับถ้าสมมติว่ามันอยู่ห่างจาก ถ้าเราต้องการหาค่า g นะครับ ห่าง จากผิว ดาวเคราะห์ตรงนี้ออกมาหรืออาจจะเป็นไม่ใช่ดาวเคราะห์นะอาจจะเป็นดาวฤกษ์ก็ได้นะครับอันนี้ก็คือ วัตถุก้อนหนึ่งนั่นแหละนะครับ ถ้าสมมุตินะครับว่ามันห่างจากผิวของดวงดาวตรงนี้ออกมานะครับ เป็นระยะ h นะครับ อันนี้เพิ่มเติมนะ ถ้าห่างออกมานะครับห่างออกมาเป็นระยะ h สมมติเราเขียนเพิ่มเติมเป็น สีม่วงแล้วกันนะครับณตำแหน่งนี้นะครับณตำแหน่ง สีตรงนี้นะครับ ไฮไลท์เป็นสีม่วงเปล่า โอเคนะครับ ถ้าต้องการหาค่า g ที่บริเวณตรงนี้นะครับถ้าสมมติว่ามันอยู่ห่างจาก ผิวขึ้นมาเป็นระยะ h เนาะนะครับ เพราะในส่วนนี้นะครับ เราก็แค่นะครับเอาครูเขียนเป็น g prime แล้วกันนะครับ เพราะในการหา g prime นะครับเราก็แค่นะครับ บวกเรีย h เข้าไปนะครับ เพราะเราอย่าลืมว่าต้องวัดจาก cm ออกไปนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น r บวก h ทั้งแก๊งนี้เลยนะครับกำลังสองนั่นเองนะครับ